ม ให้หมูมาเปลี่ยนเนี่ยหมูมาเปลี่ยนเหมือนกูดิหมู มาเปลี่ยนมึงถอดหน้ากากก่อน
หน้าตาเหมือนกันด้วย
เออ มึงเอาแว่นออกแว่นออก
ไม่เดี๋ยว
อ่ะมึงฟังกูนะ อ่ะเอายัง
อ่าอ่าอ่า
ทอโซ่ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ สีที่แปด กางเกง กางเกงเก้าสีหนึ่งแค่นั้นพอ เออแขนมึงเปลี่ยนเอาเองนะแขนมึงเปลี่ยน สีหนึ่งนะกางเกงอะ แต่กูจะไปแต่งเหมือนมึง <laughs> กูอยากรู้มันจะทำยังไงเนี่ยอะ
เดี๋ยวผมบอกว่า มีชื่ออะไรบ้างครับแถวนี้
ไม่มึงก็มึงก็บอกว่าเห็นพี่ชายเรียกผมผมเหม่อมาโอเคปะ
รออะไรอ่ะพี่
สุรินทร์ผ่องอินทรีย์
มึงบอกว่ามึงเหม่อมานะ
อ่าได้พี่
สุรินทร์ผ่องอินทรี
แล้วพี่ชื่ออะไรอ่ะซุนซุนีเหรอ
สุรินทร์สุรินทร์ผ่องอินทรีนะ
ซุนีผ่องอินทรีย์
สุรินทร์สุรินทร์ผ่องอินทรีไม่กูไอ้ไอ้นั่นมันบอกว่าชื่อกูชื่อสุรินทร์ผ่องอินทรี เออแต่กูอยากรู้เฉยๆว่ามันจะทำยังไง เข้าใจปะดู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 
ได้ได้พี่
จะรอดู ลองเดินไปฟัง เปลี่ยนทรงผมก่อน ไอหมูบอมมึงเดินไปถามมึงให้เขาพูดก็ได้นะว่าเนี่ยสุรินทร์มาแล้วเนี่ย เดินไปถามเขามีมีอะไรหรอครับ ผม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้
เมื่อเมอมาเดี๋ยวกูแต่งตัวไปฟังด้วยเดี๋ยวกูแต่งตัวอย่างนี้ไม่ฟัง
เหี้ยถ้าแต่งถ้าแต่งตัวเหมือนกันหมดนี่
เดี๋ยวเปลี่ยนหน้าเป็นตากัน
ผมมาเหรอพี่ผมมาครับพี่ผมชื่อ
แม่งแทงแทง
เออเออไม่ต้องไม่มึงแต่งตัวเหมือนกูแล้วเนาะให้หมูเปลี่ยนยัง
สุรินทร์นะ
ใช่
เออแบบเหมือนกันหมดอ่ะแล้วแม่งแทงมั่วเหรอรู้เลยอะ
เปลี่ยนแล้วพี่ แทงมั่วผมก็บึ้มบั้มดิรออะไรอ่ะ
ใช่แบบแทงแบบถ้าแม่ง
เอ้ยแล้วถ้ามันขอบัตรประชาชนดูอ่ะพี่
ใช่
ถ้ามันไม่ใช่สุสุรินทร์ก็บอกว่าเป็นเอเคนะแบบเป็นฉายาอย่างเงี้ย
เออฉายา
เป็น
เออชอบเรียกมันว่า
บอกว่าอ้าว
ฉายา
ไอ้สุรินทร์
พี่แล้วไม่เปลี่ยนอ่ะ
อ้าวกูเปลี่ยนไปแล้วไม่มีเงินเงินหน่อยสองเจ็ดห้า
ไง
สองร้อยเจ็ดห้าสองร้อยเจ็ดห้า เห็นเรียกมามีมีอะไรครับแล้วก็ตามด้วยเออพี่พี่เป็นอะไรกับพวกผมหรือเปล่าผมอยากจะถามพี่แบบตรงๆเหมือนกัน
อันอันนี้พี่โรคจิตหรือเปล่าครับตามพวกผม
ทำไมครับ เออพี่พี่มีอาการอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออมึงก็แบบเล้ามันเลยอ่ะเข้าใจป่ะหลังจากนั้นอ่ะ มันก็อยู่ที่พวกมึงเล่าว่าพวกมึงอยากเล่นมึงก็เล้ามันแค่นั้นเอง
อ่ะเดี๋ยวผม อ่ะเดี๋ยวผมเล่าให้โดนตีนเลย
เออ สามคนอ่ะมึงก็ทำให้มันเล่นให้ได้อ่ะอยู่ที่พวกมึงอ่ะว่ามึงจะเล้ากันยังไง เป็นอะไรครับ
พี่ มีกาแฟไหม
กาแฟไม่มีพี่เอาเรานี้ปะมีแต่มีแต่สเปรย์
แต่มีมีมี เลขอะไร
ได้ได้พี่หกหนึ่งเก้าครับ
มันได้ไหมคนดูเล้ามันอะถามมันอะได้ป่ะอย่างนั้นอะ พวกน้องไอ้น้องมันเล้าได้ป่ะแบบว่าเออมึงถามทำไมมึงเช็คอะไรนักหนา
ขอบคุณครับพี่
แล้วแล้วรู้จักกันเหรอครับแบบเออเห็นตามมาเหมือนอยากมีเรื่องเลยกันอะอยากมีเหรอครับหรือยังไง อะไรประมาณนี้นะโอเคป่ะ
ที่ตามผมไม่หยุดนี่อยากมีเหรอครับ
โอเคได้
โอ้โห
เออที่ตาม
กูว่ากูโดนตีแน่แล้ววันเนี้ย
เอากระโดนก็เล่นดิมันก็เล่นก็เล่นกับมันเนี่ย
รออะไรก็บึ้มบ้ามดิรออะไรอ่ะ
ว่าจะหาถ่ายคลิปลง YouTube ด้วยเนี่ยเดี๋ยวกูมาช่วงเที่ยงแล้วกูมาเล่นหาเก็บเอาพวกมัน
พวก แจ็คเหรอพี่
เออเดลิเปอร์อะ พาไปเปลี่ยนผมหน่อยอะ
ตัตติเดอะลิปปี้ โหลครับเข้าแก๊งไหม
เอ้ยอันนี้เราคนเข้าแก๊งป่ะครับ
เฮ้ยพี่ตั้มเฮ้ย
อ้าวตามเหรอเอ้ยตามเหรอ
ตั้ม พี่ตั้มเหรอ
ตามเหรอ
อ๋อ
อ้าวตามเหรอ
ผมมาผมมาเปลี่ยนชุดครับพี่ชาย
โอ
พี่ตั้ม้เอ้า
อ่ะพี่เอ้าพี่มาทำอะไรเนี่ย
ไอ้ไม่เมื่อกี้กูกูลำบากใจชิบหายเลย
เป็นไรวะพี่
มันมันเต็มบบใส่กูดิ
เอาอีกแล้วเหรอเกิดเรื่องอีกแล้วเหรอ
เออมันมันก็ ไอคนที่มึงคุยกันเมื่อวานที่ใส่เสื้อไดมอนด์เฮดที่อยู่แก๊งมันอะเออมันเดินมาถามไอ้พวกนี้
เออ
กำลังถามว่าฮัลโหลครับ ชื่ออะไรกันเหรอครับตรงนี้มีใครชื่ออะไรไหมกูและน้องคนนี้มันพาก็บอกว่าพี่ผมเปิดรถให้แล้วนะ พี่นั่งรถไปเลย ไปซื้อข้าวก่อนกับมัน ไอเนี้ยมันพูดก่อนที่มันกำลังจะลงมาถามนะ ต้องพูดอย่างนี้ก่อนไอไอตรงที่มันบอกว่ามันเปิดรถให้กูอะ
อืมอืม
เออกูบอกว่าเปิดรถไว้มึงพาพี่ไปซื้อก็ได้พอขึ้นรถกันแค่นั้นแหละกูกับน้องมันขึ้นรถ
ปึ๊บ
เออไอผมแดงอะเดินมาถามเลยชื่ออะไรกันบ้างครับพวกกูเลยขับไอ้นี่เลยพากูขับออกไปและแก๊งมันอะ ขับตามมาเลยและไอ้ขับตามมาไอ้ไอ้ไอ้แท็กคันนั้นที่ขับตามมาไม่ได้อยู่ตรงตรงนั้นด้วยนะ อยู่ไอ้ตรงหน้าห้องน้ำแต่กูคุยกันอยู่อีกตรงนึงอะตรงหลืบอะ
มาแต่ไหนก็ไม่รู้ใช่ปะ
เออ เนี่ยไปเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเนี่ยแล้วกูก็ให้ไอ้หมูเนี่ย
เออแล้วพี่แล้วพี่ลั่นลั่นกับมันอยู่ปะ
ลั่นอยู่ลั่นอยู่กูก็ให้ไอ้หมูเนี่ยจะไปลั่นกับมันเพราะว่ามันมา
พี่
อันนี้คือ
เช็คไง
พี่ตั้ม
หมูที่ผมรู้จักปะโอเค
อันอันนี้อุจิวะไหมพี่
รู้ละ
ไม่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 มึงฟังกูก่อนมึงฟังกูก่อนมึงฟังกูก่อนและไอ้หมูมึงมึงอยากติดกับมันอ่ะมึงก็เนี่ยเนี่ยไอ้น้องสองคนถ้า
อ่าฟังอยู่
ผมก็เล้าอ่ะผมก็เล้าอ่ะ
มึงอยากอยากติดกับมันมึงก็ถามเลยนะว่าเป็นอะไรกับพวกผมมากปะมึงก็ต้องยอมให้มันแทงมึงก่อนอ่ะรอบนึงแล้วมึงก็ถึงจะเล่นกับมันได้ยาว
ได้ได้
กูจะได้เล่นได้ด้วยไงจะไม่ได้คนเดียวตั้มขึ้นมา ตั้มพี่มีอีโวนะมึงถืออีโวไหมอีกคันหนึ่งอ่ะ
ถือที่ไหนอะ
เฮ้ยไอ้หมูมึงไปขึ้นคันนั้นดิ
เอาแล้วมันจะขึ้นไงวะ
ก็เราลงไปไปไปคันนู้น
เออเออเออ
ไปเลยพี่สุรินทร์พี่
เออมากูเพราะว่ากูบอกไว้นั่นชื่อสุรินทร์
แล้วมันมันมันยังอยู่กันปะ
สุรินทร์อะไรนะพี่
ไปดิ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 
ร้านตัดผมอยู่นู่นพี่
ไปเลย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 
ตัดผมอยู่นู่น
ถ้ามันถามว่าอีโวรถของใครมึงบอกว่ารถของมึงเนาะ
ไปกระทืบมัน
ถามเลยนะว่ามีอะไรครับรถอีโวของผมมีอะไรเปล่า
อ่าฮะ
ต้องให้ตั้มพูดอะรถอีโวของผมมีอะไรเปล่ามันเพราะว่ามันตามรถอีโวมาไงมันบอก
ได้
เออ
คือมันกล้าลาชา
มันทำทรงทรงทรงส่องอะแต่รู้อยู่แล้วว่าเป็นรถ เจ เค อะ
เออมันรู้มันรู้อยู่แล้ว
พี่ส่งอะไร
มันส่องรถไงว่าเป็นรถของใคร
แล้วนี่พี่จะเปลี่ยนชุดไปไหน
เฮ้ยพันห้าว่ะไม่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 ได้เปลี่ยนเปลี่ยนแค่ทรงผมสองเจ็ดห้า
พี่แล้วตอนแรกพี่ส่งอะไร
อ่าทรงพี่
ซอ
เออ
แต่กลางทรงอะไร
แสกกลาง
สองร้อยสามร้อยสี่สิบแปด มันไม่เห็นทรงผมป่ะไอ้เหี้ยตอนแรกสามร้อยสี่สิบแปดอ่ะไม่ใช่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 สามร้อยสี่สิบแปดสามสามเก้าสามร้อยสามเก้าเอ้ยขอตังค์หน่อยดิใครมีพันห้าบ้าง
ตอนห้าพี่ว่าไง
สองร้อยเจ็ด
เปล่าอะไรพี่เปล่าอะไรเปล่า
สองสองเจ็ดห้าครับสองเจ็ดห้า
อะไรกัน
หมดบัญชีเหลือหกร้อยอะเว้ย
เออไม่เป็นไรหรอกครับเปลี่ยนครับ เอาเลยถ้ามึงก็ถามเลยแล้วแล้วถามด้วยนะแล้วแล้วมีอะไรครับเห็นมีอาการตามผมมาแล้วไล่ยิงรถผมทั้งบัมทั้งอะไร ผมก็ ไม่โอเคอ่ะ
มันบัมด้วยเนี่ย
มันบัม
เออไอซีแปดไอซีแปดมันมาบัมมันมาเช็คอะตอนอยู่เลเบลอะ
เออ แล้วแล้วเราก็ไม่ได้รู้จักกันมา เหมือนติดอะไรกับพวกผมหรือเปล่าครับผมไม่ทำอะไรให้อ่ะจะเช็คทำไมไม่ไม่ไม่พูดดีๆอ่ะครับต้องบัมต้องอะไรอ่ะมึงทรงแบบรุ่นใหญ่ไรหมู
มันมันยังอยู่ไหนตอนนั้นมันอยู่บ้านนี้เหรอ
เหมือน มันเหลือน้อยแล้วไอ้เหี้ยเหลือไม่ถึงสิบแล้วมันก็ อยู่เกาะเบิ้งอยู่บ้านเบิ้ง
ถ้ามันอยู่ไหนก็คือวันนี้
ไปดีปะ
มันมันอยู่ไหนพี่
บระบังบัง
อยู่ในอยู่ในบ้านแหละมั้ง
เออว่าหมามันก็ต้องเฝ้าบ้าน
อุ๊ยโทษครับโทษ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 ขอโทษครับขอโทษขอโทษ
เฮ้ย สวัสดีครับพี่โอ้พี่รัก
โทษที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 ครับ
ครับ
ที่รัง
ฮะ ใครวะ
เอ้า
มึงขับออกมาก่อนมันถึงจะขึ้นได้ขับออกมาก่อน ไปกระลาดกลางเลย
เหี้ย เราเป็นหมดเลย
เข้าวอลไปปะวอลเรียกอะไร
ไม่มีวอ
เผื่อไว้ก็ได้เลขสิบห้า
คนที่นี่ไงพี่
มึงเห็นไอ้สองสองคนนี้ป่ะที่มันมาเนี่ยนิสัยโคตรดีอ่ะไอ้รถคันนั้นอ่ะมันมากันสองคนอ่ะ
ได้พี่
คือมันเอาให้เอามันเอาให้ด้วยเหรอ
เออมันมีมีดไม้ปืนอ่ะมีสวิตช์เบรกด้วย
ไอ้มันขึ้นแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
ได้
แอตตันไงพี่
ไอ้ตั้นนะ
กูเข้าใจว่ามันคือแอตตันแต่หมายถึงว่ามันมีรี่อยู่มันไม่ใช่ขึ้นแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
มันไม่มีพวกมันไม่มีพวกมันยังไม่โดนไงมันมันช่วยไง
อ๋อ อ๋อมันแค่ตอนนี้มันกำลังอยู่ในระหว่างเฝ้าติดตามฮะ
ใช่มีมีอาวุธครบอ่ะไม้ทั้งสองอ่ะ และมีวิดเบสด้วย
เหมือนพวกที่จะตายแล้วเหลืออะไรไปฟื้นฟื้นมาแน่เลย
เออเขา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 ก็บอกนะเขาก็บอกว่าแก๊งนี้มันส่วนรวมแก๊งแก๊งที่แบบนี่
แก๊งแตก
เดี๋ยวพี่อยู่นานไหมเนี่ยพี่
อยู่นานแล้วอยู่นานแล้ว
พี่ต่อ
ก็มันโอ๊ยไอ้เหี้ยเอ้ยเออเออเออ มึงมึงก็ถามก็ได้นะตั้ม ไอ้ให้ตั้มขับดีกว่า ตั้มมึงก็ถามว่าเห็นเห็นน้องน้องน้องไอ้เนี่ยบอกว่ามาถามทำไมครับรถอีโวผมเองมีอะไรเปล่า อะไรอย่างงี้ป่ะ
ได้ ได้ได้ได้
เออมาเช็คอะรถอีโวอะผมเอง ขับไปถามเลย
มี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 ปะ มีรถโลอ่ะ
ไปถามดิมึงไอ้เฟรมมึงไอ้เฟรมมึงอย่าพูดนะ
เข้าไปโดนขังนะ เอ้ยด้านหลังมันเปิดได้ฮะไอ้ยด้านหลังไม่มีรั้วใช่ปะ
ใช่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 มีมีมี
ด้านหลังโล่งพี่ด้านหลังโล่ง
เอ้ย
ไม่ใช่ เป็นเราก็เฮียแล้วมันเงี้ย
ฮัลโหลครับ
ครับว่าไง
นี่คนในแก๊งเป็นไรหรือเปล่าครับเห็นมาบัมเนี่ยครับ
บัมใคร
บัมรถคันนี้ครับ
ตอนไหน อ๋อแอดคันไหนแอตตันเหรอ
ตอนประมาณ แอตตันครับ
อ๋อตอนนั้นมีข้อสงสัยครับก็เลยจะเช็คชื่อจะเช็คถามอะไรเงี้ยสอบถาม
อ๋อ แค่สงสัยเฉยๆเนาะ
แล้วก็แล้วแล้วแล้วมีคนบอกว่าเขาเหม่อไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับใช่ผมมาแล้วเนี่ย
ใช่เนี่ยเนี่ยเขามาแล้วครับเขามาแล้ว
อ่ะฮะแล้วนายชื่ออะไรอ่ะขอดูบัตรหน่อย
ชื่อสุรินทร์ครับ
แต่ขอดูบัตรหน่อยขอดูบัตรหน่อย
บัตรบัตรอะไรครับเนี่ย
บัตรประชาชนไงก็แค่จะเช็คว่าใช่ว่าใช่ศัตรูที่ผมตามหาหรือเปล่าก็แค่นั้นเอง
อ่านี่ครับบัตร
ไอ้สุรินทร์
มันเรียกมันเรียกมันเรียกพวกพี่ว่าศัตรูอะพี่
เออ
เออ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 ไปฟังมันดิไปฟังมันดิ
มันเรียก
นี่
ใช่เป็นนกเอี้ยงหัวกริกอะ
ชื่อชื่อคุณคุณนะครับนี่คนนี้ชื่อคุณคุณเหมือนเหมือนเคยเป็นตำรวจปะ
ไม่ผมชื่อสุรินทร์ไงผมมาจากสุรินทร์แล้ว คือไปเที่ยวมา
อ่ะแล้วเป็นไงเจอช้างไหม
อืม
เจอพวกจิ้งจกอ่ะ
เจอ เจอแต่อินซีอ่ะนามสกุลเลยเป็นผ่องอินซีอะไรเงี้ย
แต่ก็ก็คือ
เจออุจิ
คือผมอาจจะตามหาคนที่ผมตามหาแล้วตอนเนี้ย ผมจะไปเช็คพวกคุณตรงกลุ่มนั้น แล้วอยู่ๆสองคนก็ขึ้นรถถูกไหมแต่ผมได้ได้เช็คแค่สองคน
อ่า
แล้วทีนั้นน้องในวอก็บอกว่าอีกสองคนขึ้นรถหนีไปแล้ว ก็เลยให้ไล่ตาม ตามไปปั๊บพอถามคนเสื้อดำว่าอีกคนหนึ่งอ่ะเขาชื่ออะไร และอีกคนนี้ก็บอกว่าเขาไม่อยู่เขาเหม่อหรือเปล่าเห็นน้องบอกว่าเหม่อหรือเปล่า
ใช่เขาเมอเขาเมอ
อ่ะ
ก็ตอนตอนตอนนั้นที่ผมโดนยิงไง
เหม่อปั๊บพวกผมก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครผมก็มันก็เลยเกิดข้อสงสัยไงพวกผมก็ตาม น้องผมก็เลยวอบอกว่าแต่เดี๋ยวตามไปเรื่อยพี่ แหละแล้ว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 ก็คือรออยากรู้ว่าเป็นใครแค่นั้นพอให้ดูบัตรก็ไม่ใช่ชื่อคนที่ผมตามหา
พี่ต้องพิมพ์ข้อความบอกมันนะว่าให้เราอ่ะ
ถ้างั้นก็ไม่มีอะไรแค่แค่นั้นครับ
ใช่เพราะว่าผมแบบตกใจไงแบบตามกันหลายคนอะไรเงี้ยแบบ feel like ดารา
อ๋อ
ใช่
อะไรมันพอดีน้องมันสงสัยไงว่าทำไมพอตอนที่ผมไปเช็คที่กะลาดถึงขึ้นรถหนีน้องก็อยากรู้ว่าเป็นใคร
ผมไปนี่มาผมไปทำธุระด้านนอกมา
อ่าฮะอ่าแล้วก็มาแล้วก็ให้ดูบัตรแล้วก็ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรทั้งนั้น
ใช่ผม
ก็ไม่มีอะไร
ผมผมเห็นในนี่ไงคนที่ขับแท็กอะเขายิงรถผมเหมือนเขาแบบติดอะไรกับผมอะไรเงี้ยเพราะว่าผมแบบไม่ใช่
แท็กสีอะไรเอ่ย
แท็กขาวอะแท็กขาวอะเขายิงรถผมอะ
แท็กสีขาวเหรอ
ใช่ตอนที่ผมไปขอกล่องซ่อมอะไรอย่างเงี้ยไงแล้วเขาก็บอกเขาไม่มี
อ๋อน้องน้องมันน่าจะไม่ไปแล้วมั้งไปพักแล้วมั้งครับผมไม่รู้เหมือนกันอะแค่ให้ตามเฉยๆผมไม่ได้รู้ว่าน้องมันยิงหรือว่าอะไรนะผมให้ตามดูเฉยๆว่าใช่คนที่ผมตามหากันหรือเปล่าก็เนี่ยเขาเขาลงมาแล้วไม่ใช่เหรอใช่คนนี้เหรอที่นั่งกับคุณอะใช่ไหมเนี่ย
คนคนนี้ครับคนนี้คนนี้
อ่าเขาตอนนั้นเขาเมออยู่ถูกไหม
ใช่ครับใช่
อ่ะตอนนี้มาแล้วเมื่อกี้ให้ดูบัตรแล้วถูกไหมก็ไม่ใช่คนที่ผมตามหาก็ไม่มีอะไรครับ
กระทืบมันเลยว่าพี่มันอยู่คนเดียว
ถ้าน้องยิงหรือว่าอะไร
แค่ค่าเสียหายได้ไหมครับเนี่ยอันเนี้ย
ผมไม่มีให้หรอกครับผมยังฟาร์มอยู่เลยเนี่ยผมจะไปฟาร์มเนี่ย
ผมอยากได้เงินสักแสนสองแสน
ผมเอารถมาเนี่ยเออทำไมควักอาวุธอ่ะแปลกๆนะทำไมควักอาวุธนี่
ไม่ไม่อันนี้มันลงรถมันควักอาวุธไง
ทำไมควักอาวุธลงมาอย่างเงี้ยเนี่ยพวกไหนนี่ใช่ไหมนี่เอาดีเออโดนยิงโดนยิงอยู่บ้านเฮ้ยเอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยโดนยิงอยู่บ้านโดนยิงอยู่บ้านเอ้ยโดนยิงอยู่บ้านเฮ้ยเอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
หรือเปล่าวะไอ้เวร
เอ้ยโดนยิงอยู่บ้านเฮ้ยเดี๋ยววอมามาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
วอไหนอะวอเจ็ด
โดนยิงโดนยิงอยู่บ้านโดนยิงอยู่บ้าน
มันวอเจ็ดมันวอเจ็ด
โดนยิงอยู่บ้านมันช่วยหน่อยมันช่วยหน่อยกูขึ้นรถแล้วกูขึ้นรถแล้ว
ปิดดิปิดดิปิดให้ได้ดิ
ยิงยิง
เอ้าไปเอามีดยัด
อีโวอีโวอีโวมายิงกูช่วยด้วยช่วยด้วยที่บ้านที่บ้านเขาไม่ได้เขาไม่ได้โดนยิงกด
เอามีดยัดดิ
เออเอ้ยโดนยิงอยู่วิ่งไม่ได้
ยิงดิ
เอาดิเอาตีแม่งไปเข้าไป
เข้าไป
บุกบ้านบุกบ้าน
เต็มโบ
ขึ้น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 
บ้านนี้พี่เซตเอาเลยพี่เซตเอามันพี่เซตเอามัน
เล่นลงเล่นดิ
หลังบ้านจอกหลังบ้านจอกหลังบ้าน
คู่อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ตัวรถ
เอาดิ
มาเลยให้มันมาเลย
เอาดิ
อะไรวะ
วอสิบห้านะถ้ามีวอเข้าวอสิบห้านะ
เนี่ยตรงนี้เล่นได้ฟังกูนะล็อกล็อกล็อก
ไปไฮเวย์ไฮเวย์มาเลยไฮเวย์มาเลย
หลังบ้านหลังบ้าน
เอาดิตาเอาดิเอาดิเอาดิ
ลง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 เนี่ยลง
หลังบ้านหลังบ้านไฮเวย์ตรงไฮเวย์ ไม่หมดเลยไอ้เหี้ยทุเรศไอ้เหี้ย
มาดิมึงมาดิ
ไม่หมดเลย
มาให้หมดเลยมึงมาดิมึงมาดิ โง่ไอ้สัส
ลาลาลามึงกดให้นะ
กูตาย
มึงเอามึงเอาเอาห่อมาดิมึงเอาห่อมาดิมึงเอาห่อมาดิเอาห่อติดตัวมา
ชุบกูหน่อย ชุบกูดิชุบกูดิ เอาเห็นไหมมันไม่ค่อยเช็คเว้ยมันเอาไอ้นี่ยินเฉยๆมันยังโดนอ่ะ กูบอกแล้วมันไม่ค่อยเช็ค
เอาห่อมาดิเอาห่อมาเอา
ไอ้ตั้มไปไหนอ่ะ
ไม่ไม่มึงจะรู้ได้ว่ามึงห่อใคร
เอา
ห่อให้หมดเลย
เห็นไหมกูบอกแล้วมันไม่ค่อยเช็คถ้ามึงอยากเล่นอ่ะมึงมาได้ที่ปาปิก้า ไอ้เฟรมมึงชุบกูดิ ไอ้เฟรมตายเออ สวยเฟรม โอ้ ไม่ได้สักตัว
ให้มึงไปเอาห่อมาดิ ไปเอาห่อมาไปเอาห่อมา ไม่ให้ครับบอกครับไปเอาตัวเรามาครับไม่ให้ไม่ให้ศพครับไปเอาตัวเรามาครับ
ไอ้ตั้มแม่งเล่นอย่างนานไอ้เหี้ยมียากันตันไอ้เหี้ย ไม่ค่อยรู้เรื่องผมบอกแล้ว
นะครับ
ให้ศพครับไปเอาตัวมาครับไปเอาตัวมาขอศพครับไปเอาตัวมาขอศพ
ครับตำรวจกำลังมาครับตำรวจกำลังมา
ได้ครับได้ครับ เร็วๆดิไปเอาห่อมาเร็ว
หนึ่งนะ
ปล้นได้ใช่ปะกูปล้นนะ
ตามแผนเลย เออมึงทำไปวันนี้แหละเดี๋ยวกูไปเอากับมึง เออ
ขอสามห่อวันหนึ่งสามห่อ
ไปเอาห่อมาห่อดิ
มึงมึงอ่า
ไปเอาห่อมาห่อให้มันมันให้หมดดิเอาห่อศพมาห่อให้หมดเลย
เย่ นี่เอาให้หมดเลย ไอ้กลัว กลัว มันกูกลัว
กูว่าเนี่ย
เอ้ยที่เหลือเอาห่อมาห่อดิ
ของกูว่าส่งบอล
มึงทำอะไรอ่ะนั่ง อยู่ตั้งเยอะอะห่อให้หมดเลย
ในวอในวอในวอรวมบ้านเลยในวอรวมบ้านเลย
เย
มีแค่นี้พี่มีแค่นี้พี่ตอน่นี้มีแค่นี้
เสียงรถไฟมันเป็นอย่างนี้ทุกคันแบบว่ากูมันเสียงมันดังอะ
ไปเลยไป
เปิดตู้ได้ไหมมึงเปิดตู้ได้ไหม
เปิด
ปล่อยมันเลยหมอตำรวจเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โหหมอตำรวจสี่หมอสาม กูรั่วดิ เออ
มึงห่อมาให้หมดเลย
เออมึงห่อมันให้หมดเลย ทำทรงเช็คไอ้เหี้ยไอ้แอตตันนั่นนั่นน่าจะอยู่เนาะไอ้ตัวมีสวิตช์เบสได้นั่นน่ะ มันน่าจะได้เล่นด้วย
คือ
มึงตีมั่วกูบอกแล้วมันไม่ค่อย
ห่อศพให้หมดเลยนะ
มันไม่รู้เรื่องไว้ยมันอยากจะเล่นเหมือนกันกูบอกเลย มันไม่รู้เรื่องมันมันเห็นไหมล่ะมันบอกแล้วมันอยากเล่น
ห่อให้มันหมดเลยห่อห่อให้หมดเลยห่อให้หมดเลย ได้พี่ได้ถ้าถ้าถ้าเวลาไม่ถึงห่อห่อซ้อนได้
<clears throat> ไอ้พวกเหี้ยเนี่ยมันมันซื่อบื้อ มันไม่ถามหรอกว่าใครเป็นใครอ่ะ แป๊บนึงนะ
ไม่ต้องเลยเอาไปรีบ้านเนี่ยทีละเคสรีรีบ้านทีละเคส
เบาหน่อยป้าหนิงจะนอน
ตอนเนี้ยมึงรีบทำเว้ยมันจะได้ดึงแบบกระจายกระจายเคสกัน
แป๊บนึงนะ อืม ก็มันบอกมันอยากห่อหมดเนาะมันก็ปล่อยมันทัวะมันมันห่อหมดเลย ก็มันจะเป็นพระเอกมึงก็อยากมึงจะรู้อะไรอ่ะ โหเชลซีไอ้ซาดหกศูนย์
ห่อห่อกันหมดยังห่อกันหมดยังห่อศพหมดยัง
ดีนะกูแซมแลมไปไอ้เฮียกูแซมแลมไปครึ่งหลังลูกนึง เออแทงไปหมื่นหนึ่ง เล่นน้อยๆปั้นทีละนิดทีละนิด
อุ้มโจรอยู่
ปั้นวันละหมื่น
เดี๋ยว
เชลซีหกศูนย์
เบิกรถไว้รอรอเซตเลยก็ได้เบิกรถเซตไว้ เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยเพราะว่าเราปลด limit ไปแล้ว เล่นใกล้ๆบ้านอ่ะเล่นใกล้ๆบ้านอ่ะตำรวจสองคนอ่ะมึงมึงลากตีบ้านได้เว้ย
เราตีบ้านได้เว้ย <laughs> มันถ้าถ้าเป็นคนดูอะถ้าอย่างเงี้ยมันมันเล่นได้ใช่ไหมครับก็ไอ้น้องมันมามันมันกูบอกให้มันลงรถมันเป็นรถกลัวมันลงมามันแทงมันไม่ทำอะไรเลยนะไอ้เหี้ยนั่นอะไอ้ที่มันลงรถมามันเหมือนไม่รู้อีโนอีเน่อะมันก็เลยอยากเล่นอยู่อะไรอะมันบอกแล้วมันไม่ค่อยเช็ค มันแทงหมดเลย
ตอนนี้ห่อไปกี่เคส ไม่ไม่ตำรวจสองคนพี่เซตไม่ต้องกลัวมันเลยเว้ย ไม่หมายถึงว่าตอนนี้อุ้มกี่เคสอยู่ห่อศพแล้วอะ
ก็เพื่อนมึงก็โดนอ่ะแค่นั้นเองเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนมึงจะโดนเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนมึงก็โดนอ่ะ
แล้วที่เหลือเป็นเปใช่ปะ เอาไปทำศพให้หมดเลยให้มันเออให้หมดเลยอะ
จำเสื่อมให้เลย
เอาดีๆนะพี่ตำรวจสองคนนะพี่เซต ขอดีๆนะ
มันลากเอ่อมันได้อะไรวะกูอยากรู้เนี่ยมันมึงมึงได้อะไรเนี่ย มันมันห่อแล้วมันได้อะไรวะมันได้เท่นะ
ตำรวจอะเดี๋ยววนถ้าเจอตำรวจก็วนไปที่บ้านอะให้เพื่อนตีเลย ตีบ้านทีละเคสแล้วออกออกก็ได้นะเว้ย